สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรยนต์รถมือ 2 พร้อมใช้นะฮะวันนี้ครับ เราจะมาอัปเดตรถนะฮะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ทุกคันเลยนะ ทุกโซนจะให้พี่ดูเหมือนพี่มารับเหมือนเข้ามาชมที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองครับ มีรุ่นไหนที่น่าสนใจนะฮะดูจากในคลิปนี้ได้เลยครับพี่ชอบคันไหนแคปหน้าจอแล้วส่งให้ผม ผมมีนะฮะทุกรุ่นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น D segment อย่างพวก premium car นะครับอย่างเช่น Accord หรือจะเป็น Camry นะครับด้านหลังก็จะเป็นพวก Altis นะฮะ Yaris Ativ Yaris 5 ประตูนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวที่เป็น Vios ครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็มีพวก SUV พวกรถครอบครัวที่จอดอยู่โซนด้านหลังรถตู้รถกระบะมีหมดเลย แล้ววันนี้จะมาอัปเดตนะฮะเดินอัปเดตให้พี่ดูเรื่อยๆนี่แหละว่ามีรถคันไหนที่น่าสนใจเผื่อพี่ท่านใดที่แบบว่ายังกังวลว่าเวลาจะมาที่เพชรยนต์นะฮะที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ที่เปิดใหม่เนี่ยมีรถครบไหนครบวงจรให้พี่ไหมมีรุ่นไหนมั่งอยากเปรียบเทียบรุ่นไหนกับรุ่นไหนนะครับบอกเลยว่าเพชรยนต์มีทุกรุ่นให้พี่เลือกใครอยากได้คันไหนสามารถทักเข้ามารับชมที่บริษัทเพชรยนต์ได้ นอกเหนือจากรถยนต์นะฮะเรายังมีศูนย์มาตรฐานศูนย์บริการมาตรฐานนะฮะไทยพลัสที่เป็นสีเขียวนี้นะครับเป็นศูนย์คือเป็นศูนย์ของเพชรยนต์เองนะฮะตัวนี้นะครับรถทุกคันที่กำลังจะส่งมอบนะฮะ เราจะเอาเข้าเช็คศูนย์มาตรฐานไทยพลัสทุกคันนะครับพี่เช็คช่วงล่าง เช็คยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่นะครับช่วงล่างตั้งศูนย์หมดเลยนะครับ รวมถึงนะฮะ การตรวจเช็ครถนะฮะบอกเลยว่ามาตรฐานไทยพลัสแน่นอนทุกคันนะเพราะไทยพลัสที่นี่เป็นของเพชรยนต์นะฮะ รถทุกคันที่จะส่งมอบกับลูกค้าเนี่ยนะครับจะต้องผ่านการตรวจเช็คที่ไทยพลัสก่อนนะครับ สนใจบอกเลยว่าคุ้มๆนะฮะแบบนี้นะครับ ไม่ได้มามีมาบ่อยๆนะครับ สภาพดีๆ รถดีๆ และที่สำคัญมีบริการมาตรฐานแบบไทยพลัสเนี่ยมีแค่ที่เพชรยนต์นะ ที่อื่นไม่มีนะครับ สนใจต้องดูให้จบเลยคันไหนก็ตามนะครับผม ผมมี Accord 2.0 Hybrid นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ Toyota Camry นะฮะ ไม่จะเป็น 2.0G 2.5G นะครับ 2.5 Sport แบบข้างหน้าผมเนี่ยสีขาวแบบนี้ หรือจะเป็นตัว 2.5 Hybrid 2.5 Hybrid Premium นะครับ มีทุกรุ่นเลย มีตั้งแต่ปี 2019 ขึ้น จนถึงปี 2022 นะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นนะฮะ อยากเปรียบเทียบคันไหน เปรียบเทียบสี เปรียบเทียบ 2.5 ตัว G อย่างคันนี้นะครับ 2.5G หรือกับตัว 2.5 Hybrid Premium คันนี้นะครับ ว่าต่างกันยังไง สีเดียวกันแบบนี้พี่เข้ามารับชมนะครับ มีรถเยอะสวยทั้งนั้นเลยนะครับ เยอะแล้วก็สวยด้วยนะครับ ใครสนใจทักมา ผมปานเพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีครับ ผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจากอีซูซุใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ 0825713369 add ไลน์ parnpi1992 ครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับโซนด้านหน้าของผมนะฮะเข้าเรื่องเลยนะโซนด้านหน้าของผมเนี่ยจะเป็นรถ D segment ทั้งหมดนะครับ D segment ทั้งหมดนะฮะพวกคำรง Camry นะครับ Accord นะและในด้านหลังครับจะเป็น Corolla Altis นะครับจะเป็น Altis นะที่เป็น 1.6 รุ่น G นะครับเป็นโฉม New แบบนี้ก็มีนะครับหรือจะเป็นโฉม Minor Change ตัวนี้น่าจะเป็น 1.8 S Sport นะตัวนี้นะครับแล้วก็เข้ามาใหม่ด้านหลังอีกเพียบเลยนะฮะตัวนี้เป็น 1.8 S Sport แล้วก็มี Camry 2.0 2.5G นะครับตัวนี้ก็มีมาโฉมปี 17 นะฮะด้านหลังก็จะมี Camry พวก 2.0G ก็มีอีกนะตัวนี้นะครับแล้วก็มี Benz E Coupe E 200นะฮะมีให้พี่ได้รับชมหลายรุ่นเลยนะครับในเรื่องของด้านหลังอีกนะฮะตรงนี้ก็ส่วนโซนเนี้ยโซน A เขาเรียกว่าโซน A เนาะโซนนี้มันจะเป็นโซนที่เป็นรถเกี่ยวกับรถ Camry แล้วก็ Corolla Altis แบบนี้นะครับยาวไปเลยนะตั้งแต่ Camry ด้านหน้านะครับจนถึงด้านหลัง Altis เนี่ยโซน Altis เนี่ยเขาเรียกว่าโซน A นะฮะเป็นโซนที่เอารถ D segment แล้วก็นี่ฮะ Altis แบบนี้มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับเฉพาะโซน A นะนี่ Altis เยอะมากพี่มีประมาณ 30 คันได้นะครับแล้วถัดจากโซน A นะครับมาโซน B โซน B เนี่ยจะเป็นพวก Eco Car ครับ Eco Car ก็จะมีทั้งหมดนะฮะ Ativ นะครับ City พัน Turbo นะครับ Vios นะฮะนี่จอดอยู่นี้โซนเนี่ยผ่อนเริ่มต้นเพียงประมาณ 5,600 5,700 ครับและผ่อนถูกนะฮะบอกเลยเหมาะที่เป็นรถคันแรก พวกนี้คือ City พัน Turbo มีทั้งซีดานแล้วก็มีทั้ง Hatchback ด้านหลังนะครับรวมถึง Yaris Ativ ครับมีตั้งแต่ตัว Sport Smart นะฮะและตัว Premium นะครับ Premium Luxury ก็มีนะฮะอย่างสีแดงเนี่ยท็อปสุดเลยนะครับราคาเริ่มต้นที่ 460,000 เท่านั้นนะพี่นะมีเยอะมากสนใจคันไหนเนี่ยเข้ามาดูได้นะวันนี้วันที่ 1 กันยายนอัปเดตให้พี่ได้รับชมกันนะฮะเหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองใครที่กำลังหาวันหยุดนะฮะจะเข้ามาดูรถนัดโทรนัดผมก่อนนะถ้าอยากให้ผมดูแลนะครับโทรนัดผมก่อนด้านหลังก็จะเป็น Vios Yaris แบบนี้นะครับตัวนี้ก็หน้าใหม่นะ Hammerhead นะฮะ3คันซ้อนเลยหน้า Hammerhead นะฮะหน้าใหม่ๆนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นพวก Vios นะครับนี่ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 5,700 5,800 นะครับสภาพสวยๆออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะฮะ เพชรยนต์นะครับมาที่เดียวจบนะครับมาที่เดียวจบ รถมีเยอะครับรถมีเยอะ Vios ทั้งนั้นเลยนะสังเกตดูคุณ นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นยาริสหน้า Hammerhead เห็นไหมฮะ นี่แล้วก็ฝั่งนี้ครับถัดจากโซน B เนี่ยที่เป็นโซน Vios นะฮะ ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับรถ SUV นะครับมีทั้ง HRV CHR นะครับแล้วก็ CRV นะครับรวมถึง Mu X Fortuner จอดอยู่โซนนี้ทั้งหมด นะครับจะเป็นพวก PPV SUV นะฮะที่จอดอยู่โซนนี้สังเกตดูนะครับรถสวยพร้อมใช้งานทุกคันเลยนะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆเนี่ยฮะ นี่คือโซนรถใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับโซนรถใหญ่สภาพสวยนะ นี่คือมีทั้ง Corolla Cross แบบนี้นะครับโซนนี้ นะครับมี Cross นะ แล้วก็มีพวก Fortuner นะครับ รถเยอะมากอันนี้คือโซน C อันนี้คือโซน C มันจะมีพวกรถ PPV แบบนี้นะฮะ นี่คือโซน C ในส่วนของเรื่องของด้านหลัง จะเป็นโซนที่เป็นรถกระบะคือโซน มี A แล้ว B แล้ว C แล้ว D นี่เห็นไหมฮะกระบะก็จะมีทุกรุ่นเหมือนกันนะเนี่ยก็คือโซนนี้จะเป็นจอดรถ กระบะกับรถตู้นะครับ กระบะกับรถตู้นะฮะมีเหมือนกันนี่เห็นไหมฮะสวยๆ กระบะก็จะเป็นเน้นรีโวนะครับก็จะมีอีซูด้วยนะอีซูจริงๆเรามีเยอะนะครับอยู่สาขาใหม่เราก็มีเยอะเลย นะครับด้านหลังก็จะเป็นพวกรถตู้ครับหน้าสั้นหน้ายาวมีหมด สั้นยาวมีหมดนะฮะรถตรงรถตู้แบบนี้ อันนี้ก็หน้าสั้นตรงนู้นก็หน้ายาวเห็นไหมครับ มีหมดเลยนะฮะใครอยากได้รถไว้ใช้งานสักคันนะฮะ นี่เห็นไหมฮะผมมารับชมเหมือนพี่มาเดินมาดูเพชรยนต์ด้วยตนเองครับเพราะว่าลูกค้ามากันเยอะมากช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะมาแล้วถามว่าเห็นว่าใหญ่ดีก็เลยเข้ามาดูว่ามีรถรุ่นไหนบ้างนี่ฮะพารับชมเลยนะครับเดินตั้งแต่ข้างหน้าจนถึง นี่ โซนช่างแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงจอดรถเข้าใหม่รถรอปล่อยเตรียมปล่อยอะไรอย่างนี้มีกระบะมีทุกอย่างนะโซนนี้ขึ้นไปนะฮะจะเป็นโซนช่างแล้วนะครับ กระบะมีหมดเลยนะฮะ สภาพดีทั้งนั้นเลยนะรถพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว 1.8 S Sport เห็นไหม Altis นะฮะตัวนี้ก็ลงใหม่อันนี้เข้าใหม่ทั้งนั้นนะครับนี่คือโซนช่างนะพี่นะ โซนช่างสวยๆทั้งนั้นเลยรถนะครับ แล้วมีรถเยอะมากนะฮะ นี่ ส่วนตรงนู้นนะครับตรงนู้นเนี่ยเวิร์กนู้นนะฮะจะเป็นรถเข้าใหม่ที่ช่างเขากำลังปรับสภาพรถนะครับตรงนี้จะเป็นห้องช่างนอนนะฮะ ขออภัยนะครับเนี่ยฮะจะเป็นรถเข้าใหม่ปรับสภาพติดฟงติดฟิล์มเห็นไหมครับ นะฮะเราไม่ได้ทำแบบขี้หมูขี้หมานะพี่เราทำดีจริงๆนะครับ นี่คือปกติแล้ว มันเสียงดังมากนะฮะแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่ามันกำลังเบาลง นะฮะ <laughs> นี่สวยๆทั้งนั้นเลย ตรง คนสวยครับคนกำลังเดินผ่านสวย <laughs> นี่ฮะตรงนี้มันจะเป็น ช่างเวลาเอารถมาชงครับเราชงถอดชงหมดทุกอย่าง นะครับแบบนี้นะครับเบื้องนี้เลยตรงนี้จะเป็นช่างนะครับค่อนข้างกว้างนะตรงนี้ก็จอดรถเข้าใหม่นะครับตรงนี้ก็พี่เขาจะติดฟิล์มนะฮะติดฟิล์มจริงๆติดด้านในด้วยติดตรงนี้ด้วยนะครับนี่ในห้องนี้ นะฮะมีแอร์มีอะไรนะฮะรออยู่รออยู่นี่เห็นไหม ยังไม่เสร็จดี ยังไม่เสร็จดีนะครับนอกเหนือจากตรงนี้พี่ผมมีอีกที่หนึ่งที่แนะนำ มันจะเป็นรถที่ลงเทรลเลอร์มาสดๆร้อนๆมันๆเลย นะฮะ เพิ่งลงมาสดๆร้อนๆมันๆเลยนะ เห็นไหมฮะ นี่ เดี๋ยวพารับชม นะฮะ นี่คือ รถ CHR ที่กำลังจะออกมานี่ก็เป็นรถเข้าใหม่เหมือนกัน นะครับรวมถึงตรงนี้นะฮะมันจะเป็นโซนที่รถเพิ่งลงเทรลเลอร์มาสดๆร้อนๆ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวก Yaris Vios นะฮะรวมถึงนี่ Altis เนี่ยโฉม new ไอโฉม minor change เยอะมากนะครับ อันนี้คือเพิ่งลงนะ เพิ่งลงมานะครับนี่ ราคาประมาณ369นะฮะเริ่มต้น สวยๆทั้งนั้นด้วยนะครับสนใจทักมานะครับก็ทั้งหมดนี้ผมพาเดินทั่วแล้วนะแล้วก็ไอ้ตรงนี้ฮะ ตรงนี้จะเป็นที่ถ่ายทำวิดีโอนะครับในระยะยาวนะนี่โซนนี้นะครับอันนี้ก็ CHR เข้าใหม่คันนี้ไม่น้อยด้วยนะราคา499ฟรีดาวน์ผ่อน 8,400 เท่านั้นแล้วคนสวยเป็นคนขับ นะครับ อ่ะนะฮะใครสนใจรุ่นไหนสามารถทักหาผมได้นะครับวันนี้ผมพาเดินชมรถเพชรยนต์นะครับทุกคันแล้วนะที่นี่นะครับทุกจุดแล้วนะฮะเดินจากหน้าจนถึงท้ายเลยเหนื่อยเหมือนกันนะครับเหนื่อยเอาเรื่องนะครับ นะฮะใครสนใจคันไหนนะฮะรีบทักมานะครับนี่สำหรับวันนี้นะพี่นะต้องขอตัวจบการนำเสนอไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมหน่อยนะเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกวันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ นี่เป็นทางเดินครับพี่ บนทางเดินที่เราเดินเชียงที่มีเสียงแรงเธอกับฉัน นี่ฮะสวัสดีครับ